10 เรื่องจริงเกี่ยวกับแมลงสาบ สัตว์ที่อึดที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จัก 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับแมลงสาบ สัตว์ที่อึดที่สุดในโลก กันดีกว่าค่ะ ว่าแต่เชื่อไหมคะว่าแมลงสาบเนี่ยมีอยู่ได้ทุกที่ กินได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งแมลงสาบด้วยกันเองนะคะ ไม่งั้นมันก็คงสูญพันธุ์ไปแล้วแหละตั้ง 250 ปีนู่น ยังมีการเรียกชื่อของแมลงสาบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น กระจัวและปีเตอร์ค่ะ แล้วที่มาของชื่อต่างๆเนี่ยมันมาจากไหนกัน เพื่อนๆทราบไหมคะ คลิปนี้ 10 อันดับก็จะเฉลยให้ฟังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบ เริ่มตั้งแต่ชื่อไทยสามัญทั่วไปนะคะ ที่เรียกกันนั่นก็คือคำว่าแมลงสาบ เริ่มกันที่แมลงสาบค่ะคำว่าสาบนั้นมาจากกลิ่นเหม็นสาบหรือกลิ่นอับนั่นเองค่ะสำหรับกระจัวนะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกแมลงสาบ เป็นภาษาปาก นอกจากนี้ยังหมายถึงผู้ชายที่เกาะโสเภณี หรือเกาะผู้หญิงกินด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น ไอ้กระจัวถูกตำรวจจับ เพราะทำร้ายผู้หญิงที่หาเลี้ยงมัน ซึ่งก็ใกล้เคียงกับแมงดานะคะ ต่อมาสำหรับชื่อเรียกปีเตอร์นะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะพอทราบกันมาแล้วว่ามีการเรียกชื่อแมลงสาบว่าปีเตอร์ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเรียกว่าปีเตอร์ล่ะ ที่มาของการเรียกแมลงสาบว่าปีเตอร์ มาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าโจอพาร์ตเมนต์หรือชื่อไทยก็คือเพื่อนจัวชัวปึก โดยปีเตอร์เนี่ยเป็นแมลงสาบและเป็นเพื่อนกับพระเอกในเรื่องค่ะทำให้คนที่อินกับภาพยนตร์เลยเรียกเจ้าแมลงสาบว่าปีเตอร์นั่นเอง รู้จักความเป็นมาและวิวัฒนาการของแมลงสาบกันสักนิดนะคะ จากการศึกษาซากฟอสซิลของแมลงสาบเนี่ยบ่งชี้ได้ว่าแมลงสาบได้ถือกำเนิดบนโลกนี้ยาวนานกว่ามนุษย์หลายเท่า หรือราว 250 ล้านปีมาแล้วนะคะ ความแตกต่างของแมลงสาบโบราณกับแมลงสาบสายพันธุ์ปัจจุบันนั้นก็คือ ช่องออกไข่ที่ปลายช่องท้อง มีการค้นพบฟอสซิลแมลงสาบที่เป็นยุคปัจจุบันคือมีรังไข่เหมือนกับปัจจุบัน ในยุคที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์จากโลกไปแล้ว หรือที่เรียกว่ายุคมีโซโซอิกค่ะ แมลงสาบกินทุกอย่างเป็นอาหาร บางสายพันธุ์สามารถกินไม้ได้ด้วย แมลงสาบจะปรากฏตัวให้เห็นอยู่ในประเทศที่เป็นเขตเมืองร้อน และสายพันธุ์ของแมลงสาบก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ ที่พบในประเทศไทยก็มีอยู่ 7 สายพันธุ์ด้วยกัน ได้แก่ แมลงสาบอเมริกัน แมลงสาบออสเตรเลีย แมลงสาบสามัญ แมลงสาบเยอรมัน แมลงสาบลายน้ำตาล แมลงสาบสุรินาม หรือแมลงแกลบ และแมลงแกลบค่ะ คือมีลักษณะคล้ายกับแมลงสาบสุรินาม ปัจจุบันสามารถใช้ประโยชน์ในการกำจัดขยะอินทรีย์ และเป็นเหยื่อตกปลาได้ เรามาดูเรื่องของ 10 เรื่องจริงแมลงสาบสัตว์ที่อึดที่สุดในโลกกันดีกว่าค่ะ อันดับ 10 ไข่แมลงสาบ แมลงสาบวางไข่เป็นกลุ่ม กลุ่มละหลายฟอง และเชื่อมติดกันเป็นกลุ่ม ด้วยสารเหนียวมีลักษณะคล้ายแคปซูลหรือกระเปาะ รูปร่างเหมือนเมล็ดถั่ว รูปร่างลักษณะของแคปซูลจะแตกต่างกันไป ไม่แน่นอนนะคะ แล้วแต่ชนิดของแมลงสาบ แมลงสาบบางชนิดก็จะนำกระเปาะไข่ติดตัวไปด้วย จนไข่ใกล้จะฟัก จึงปล่อยออกมาจากตัว แต่บางชนิดอาจมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศด้วย ลักษณะการวางไข่ของแมลงสาบแตกต่างกัน บางชนิดจะวางไข่ตามซอกมุมหรือในดิน หรืออาจจะวางติดกับฝาผนังบ้าน หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แมลงสาบหนึ่งตัวสามารถวางไข่กี่ฟองในชีวิตของมันนะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยแมลงสาบมีอายุประมาณ 180 วัน มันวางไข่เป็นกระเปาะ กระเปาะละ 30-40 ฟอง โดยชั่วชีวิตของมันจะออกได้ 6-8 ล็อก เมื่อคำนวณดูพบว่าแมลงสาบตัวเมีย1ตัว สามารถกำเนิดลูกถึง 180-320 ตลอดชั่วชีวิตของมัน นับว่าเป็นแมลงที่ลูกดกจริงๆค่ะ อันดับ 9 แมลงสาบต้นเหตุทำให้โลกร้อน ข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ จากการศึกษาแสดงให้เห็นว่าแมลงสาบผายลมออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยทุก 15 นาที ง่ายๆก็คือตดทุก 15 นาทีนั่นแหละค่ะ หลังจากมันตายไป มันก็จะปล่อยก๊าซมีเทนถึง 18 ชั่วโมง และจากสถิติพบว่าการผายลมของแมลงสาบมีมากถึง 20% ของการปล่อยแก๊สมีเทนทั้งหมดในโลก โอ้แม่เจ้า ด้วยเหตุนี้เองค่ะทำให้แมลงสาบจึงถูกขึ้นบัญชีดำว่าเป็นตัวการที่ทำให้เกิดโลกร้อนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ก็ยังมีตัวการอีกชนิดหนึ่งก็คือปลวก ซึ่งปลวกทุกตัวจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพราะการกัดกินไม้ทำให้เกิดก๊าซขึ้นในกระเพาะ มันจึงผายลมออกมานั่นเองจ้า อันดับ 8 ทำไมแมลงสาบตาย มันจึงหงายท้อง แมลงสาบป่าเป็นอาหารชั้นดีสำหรับนกและสัตว์ตัวเล็กๆอื่นๆ แต่เมื่อแมลงสาบมาอาศัยอยู่บ้านเรานั้น แน่นอนว่าเรากินมันไม่ได้ ดังนั้นการกำจัดแมลงสาบคือการใช้เท้ากระทืบ หรือนำอะไรสักอย่างทับให้ไส้แตก หรือวิธีที่ฮิตที่สุดก็คือการใช้สารฆ่าแมลงฉีดพ่น แต่เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าโดนสารฆ่าแมลงเข้าไป ทำไมมันจึงหงายท้องก่อนตาย ความจริงแล้วแมลงสาบในธรรมชาติส่วนน้อยเท่านั้นที่จะหงายหลังตายนะคะ เพราะโดยทั่วไปแมลงสาบมักเป็นอาหารแก่สัตว์ต่างๆ ก่อนที่มันจะตายนั่นเอง แต่เมื่อแมลงสาบมาอยู่บ้านคน แมลงสาบไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออาศัยอยู่บนพื้นผิวเรียบๆ ลื่นๆ และโล่งๆ โครงสร้างของมันส่วนใหญ่สร้างมาเพื่ออาศัยอยู่ในพื้นที่ขรุขระ มีเศษวัสดุอย่างเช่น ใบไม้กิ่งไม้กระจัดกระจายไปทั่ว เมื่อมันมาอาศัยอยู่ในบ้าน ซึ่งมีแต่พื้นเรียบๆ ลื่นๆ และโล่งๆ ก็จะทำให้มันมีโอกาสที่จะพลิกกลับลำตัวไม่ได้ เมื่อเผอิญหงายท้องไป บ้านใครที่สะอาดสะอาดแมลงสาบมีโอกาสจะตายเองมากกว่าค่ะ ส่วนกรณีที่ว่าทำไมแมลงสาบโดนสารฆ่าแมลงนี้เข้าไป ทำไมมันจึงหงายท้องก่อนตาย เนื่องจากสารแมลงส่งผลกระทบต่อระบบประสาทของแมลงสาบ โดยทั่วไปไปยับยั้งการสร้างเอนไซม์ชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่าโคลีนเอสเทอเรส โดยที่เอนไซม์ชนิดนี้เป็นเอนไซม์ที่มีหน้าที่ในการสลายอะซิทิลโคลีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาท เมื่อเอนไซม์ไม่ทำงาน มีอะซิทิลโคลีนมากเกินไป จะทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการอัมพาต ขาของแมลงสาบจะงอเข้าหากัน เกิดเป็นความไม่สมดุล และทำให้แมลงสาบหงายท้องตายนั่นเองค่ะ อันดับ 7 แมลงสาบเป็นแมลงอินเตอร์ กล่าวคือแมลงสาบมีชื่อเรียกในนานาประเทศเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาสเปน ภาษาอังกฤษ และทั่วโลกจนถึงทวีปทั่วประเทศ จึงไม่น่าแปลกใจที่มันจะมีคำเรียกหลากหลายภาษา เช่น ภาษาดัตช์ ภาษาฮีบรู ภาษาญี่ปุ่น มองโกเลีย รัสเซีย สวีเดน ตุรกี อูดู เป็นภาษาของชาวปากีสถานและอินเดียทางเหนือนั่นเองจ้า อันดับ 6 เสียงของแมลงสาบมาดากัสการ์ แมลงสาบไม่ใช่ทุกพันธุ์นะคะที่จะบินได้ เช่น แมลงสาบมาดากัสการ์เป็นแมลงสาบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาแมลงสาบด้วยกัน ชื่อสามัญก็คือ Madagascar Giant Hissing Cockroach ที่มาของชื่อเนื่องจากมันชอบร้องเสียงดังในระหว่างการผสมพันธุ์และเมื่อถูกรบกวน หรือต้องการสื่อสารกับพวกให้รู้ถึงอันตราย อย่างที่บอกคือความสามารถพิเศษแมลงสาบมาดากัสการ์คือเสียง โดยตัวเต็มวัยของทั้งสองเพศและตัวอ่อนในระยะหลัง สามารถทำเสียงได้ เสียงนั้นคล้ายกับเสียงขู่ของงู อวัยวะที่ให้กำเนิดเสียงของแมลงสาบชนิดนี้อยู่ที่รูหายใจ จากด้านข้างของท้อง ปล้องที่สี่ทั้งสองข้าง แมลงสาบยักษ์ทำเสียงเพื่อใช้ในการเกี้ยวพาราสีก่อนผสมพันธุ์ แมลงสาบเพศผู้อาจจะใช้เสียงขู่เพื่อไล่ตัวผู้ตัวอื่นๆ ที่จะมาแย่งตัวเมีย นอกจากนี้เสียงขู่ยังช่วยป้องกันศัตรูธรรมชาติอีกด้วยค่ะ อันดับ 5 แมลงสาบหัวขาดแต่ยังคงมีชีวิตนับสัปดาห์ ด้วยลักษณะโครงสร้างของแมลงสาบทำให้มันค่อนข้างทนทานและทนแรงกระแทกและอื่นๆอีกมากมาย บางครั้งแม้เราจะนำของหนักวางทับมัน มันก็จะไม่ตาย และที่ยิ่งอึดไปกว่านั้นคือ หัวขาดแล้วมันยังมีชีวิตอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายคำเปรียบเทียบระหว่างคนและแมลงสาบโดนตัดหัวไว้ว่า คนเรานั้นเมื่อโดนตัดหัวจะเสียชีวิตทุกราย เพราะเสียเลือด แรงดันเลือดต่ำลง ทำให้ไม่สามารถส่งออกซิเจนและสารอาหารเดินทางไปเลี้ยงเนื้อเยื่อในส่วนต่างๆของร่างกายได้ อีกประการหนึ่ง คนหายใจทางปากและจมูก มีสมองทำหน้าที่ควบคุมการทำงานที่สำคัญ เมื่อไม่มีศีรษะ ระบบหายใจก็ถูกหยุดทำงาน และไม่มีช่องทางสำหรับอาหารเข้าสู่ร่างกาย แต่ระบบของแมลงสาบไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะ แมลงสาบไม่มีแรงดันโลหิตเหมือนคน มันไม่มีเครือข่ายเส้นเลือดหรือเส้นเลือดฝอย เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียน แมลงสาบใช้ระบบเส้นเลือดไหลเวียนแบบเปิด ซึ่งแรงดันโลหิตน้อยมาก หลังจากแมลงสาบถูกตัดหัวขาดแล้ว แผลที่คอจะสมานกันอย่างรวดเร็ว ทำให้เลือดไม่ไหลทะลักออกจนตาย แมลงสาบยังหายใจผ่านท่อหายใจขนาดเล็กที่อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่จำเป็นต้องใช้สมองควบคุมการหายใจ และเลือดไม่ได้เป็นตัวลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกาย แต่เนื้อเยื่อจะต่อตรงเข้ากับท่อหายใจโดยตรง แมลงสาบยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์เลือดเย็น หมายความว่ากินอาหารน้อยกว่ามนุษย์ ดังนั้นถ้ามันได้กินอาหารสักมื้อ สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้หลายสัปดาห์เลยทีเดียว ตราบใดที่มันไม่ถูกสัตว์นักล่าสวาปาม แค่มันทำตัวนิ่งเฉย ไม่เดินเพ่นพ่าน ไปติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสมาปลิดชีพของมัน นอกจากนี้อวัยวะแต่ละส่วนของแมลงสาบยังมีกลุ่มเนื้อเยื่อประสาทเฉพาะของตัวเอง คอยตอบสนองระบบประสาทพื้นฐาน ถึงจะไม่มีสมอง ร่างกายของมันก็จะทำงานพื้นฐานได้ เช่น ยืนและขยับตัวได้ และไม่ใช่ลำตัวเท่านั้นที่จะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองได้ แม้แต่หัวที่ขาดกระเด็นออกมาจากร่างกาย ยังสามารถขยับหนวดไปมาได้หลายชั่วโมง จนกว่าพลังงานจะหมด หรือจะนำสารอาหารป้อนแล้วไปเลี้ยงในตู้เย็น หัวแมลงสาบก็ยังขยับได้อีกนานเลยค่ะ อันดับ 4 แมลงสาบ ตัวการโรคภูมิแพ้ แมลงสาบเป็นตัวก่อโรคสำคัญตัวหนึ่งเลยนะคะของมนุษย์คือโรคภูมิแพ้ โดยแมลงสาบจะปล่อยสารคัดหลั่งจากตัว ไม่ว่าจะเป็นอึหรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่บนตัวของมัน ก็คือจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ชั้นดีนั่นเอง เด็กที่อยู่ในบ้านสกปรกก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย ซึ่งภูมิแพ้นี้ถ้าเป็นเรื้อรังก็จะมีโอกาสพัฒนาไปสู่โรคหอบหืดได้ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าปัจจุบันนั้นมีผู้ป่วยโรคแพ้แมลงสาบมากขึ้นเรื่อยๆ โดยพบอัตราการเกิดโรคสูงเป็นอันดับ 2 รองจากโรคภูมิแพ้ฝุ่น แพ้พวกไรฝุ่น ประมาณ 60% แมลงสาบถึง 40% เลยค่ะ อาการที่พบในผู้แพ้แมลงสาบคือหายใจไม่สะดวกหรือจับหืด อันเนื่องมาจากการสูดดมสารแพ้เข้าไป ปัจจุบันนักวิจัยให้การยอมรับว่าแมลงสาบสามารถก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้เช่น โรคหอบหืด และโรคแพ้อากาศได้ด้วยค่ะ อันดับ 3 แมลงสาบเจ้าแห่งความเร็ว มีการวิจัยแสดงให้เห็นว่าความเร็วที่สุดของแมลงสาบพันธุ์อเมริกันมีความเร็วเฉลี่ย 2.0 ไมล์ต่อชั่วโมง 75 เซนติเมตรต่อวินาทีนั่นเอง ซึ่งหากจะเปรียบกับสัตว์ใหญ่สักตัวแล้วก็มีวิ่งเร็วพอๆกับเสือชีต้าแน่ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยโครงสร้างที่เบา อีกทั้งสรีระที่แบนๆ ทำให้มันกระจายน้ำหนักได้ดี ดังนั้นจึงเห็นมันวิ่งเร็วมากจนตบแทบไม่ทัน แต่กระนั้นมันก็ชอบหลงทิศทาง ต้องใช้หนวดและตาในการคลำหาเส้นทาง และมันจะปล่อยสารไว้ตามทางที่มันเดิน เพื่อจะได้กลับไปที่เดิมได้เร็ว อันดับ 2 แมลงสาบผู้รอดชีวิตจากสงครามนิวเคลียร์ แมลงสาบมีชื่อเสียงมานานแล้วว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทนทายาทและมีการยืนกรานแล้วว่าแมลงสาบเป็นสิ่งมีชีวิตที่รอดชีวิตจากระเบิดนิวเคลียร์แน่นอน แต่กระนั้นเราก็ไม่สามารถหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้เลยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น บางทีอาจเป็นเพราะเซลล์ของแมลงสาบอาจสามารถฆ่ารังสีที่เป็นตัวก่อมะเร็ง หรืออาจจะเป็นเพราะมันสามารถทนอยู่กับสภาพกัมมันตรังสีได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งได้ อันดับ 1 ฟาร์มแมลงสาบได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศจีน โดยมันจะถูกตากแห้งเพื่อไปใช้ในด้านการแพทย์และเครื่องสำอาง โดยถือว่าเป็นแหล่งของโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก mthai.com ค่ะ และฝากสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าหรือว่าตำนานนะคะ ฝากติดตามช่องคอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่าค่ะ จะเป็นช่องที่รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องเล่าและตำนานต่างๆไว้มากมายเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ